ทราบแล้วเปลี่ยนแล้วก็เบบี้บูนะคะสี่โมงเย็นกับอีก ยี่สิบห้า นาที มีข้อความของคุณผู้ฟังที่เรายังคงพูดคุยกันทางช่องทางของแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินนอกจากคุณผู้ฟังจะขอเพลงแล้วนะคะ ยังส่งคำถามมาก็น่าคิดดีขอบคุณสำหรับคำถามที่ทำให้เราได้ฝึกสมองนะคะ แล้วก็ฝึกหัวใจด้วย บางทีคำถามเนี่ยไม่ได้ฝึกแค่สมองนะ ถ้าไม่ได้ถามเฉพาะตัวเลขอะ
ครับ
มันก็ฝึกใจเราเหมือนกันที่จะมองเห็นอะไรบางอย่าง เหมือนคุณผู้ฟังถามว่า ถ้ามีคนมาล่วงเกินความเป็นส่วนตัวของเรา มากจนเราไม่ชอบอะคำนี้นะคะ มากจนเราไม่ชอบ แล้วเราย้อนถามกลับว่า ถ้าเราล่วงเกินความเป็นส่วนตัวของเขาบ้าง เขาก็ไม่ชอบ อ่ะก็ต่างไม่ชอบซึ่งกันและกัน ถ้ามีใครล่วงเกินใคร สรุปเขามีสิทธิ์จะล่วงเกินเราฝ่ายเดียวเหรอคะพี่ พี่เข้าใจคำถามผมไหมเขาก็ไม่ได้มีสิทธิ์จะล่วงเกินเราฝ่ายเดียวเป็นเป็นมันทำไมอ่ะคือเขายืนยันเหรอคะว่า อ๋อเขาจะล่วงเกินให้ได้ จริง ๆ ในเมื่อเรามีโอกาสอันนี้อันนี้อันนี้อ้อมฟังอยู่แค่สามบรรทัดนะคะ มันน้อยมาก เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสถามเขาว่า ถ้าหากเขาโดนล่วงเกินแบบที่เราโดน เขาจะรู้สึกยังไง ถ้าเขาตอบไม่ชอบ ก็บอกเขาด้วยความซื่อตรงค่ะ ว่าสิ่งที่เขาทำกับเรา เรารู้สึกว่านี่ เรากำลังถูกล่วงเกิน เพราะว่าคนแต่ละคนเติบโตมาไม่เหมือนกัน บางคนจะรู้สึกว่า แค่นี้เองทำไมคิดมากทำไม่ได้ โดยลืมไปว่าแค่นี้ฉันไม่ใช่เท่ากับแค่นี้เธอ เหมือนบางคนบอกมีคนมาทักเราว่า วายหน้าสิวเขอะเลยอ้อมอ่ะ แล้วพร้อมบอกว่าอ้อมไม่โอเคแหมเรื่องแค่นี้เองถ้าเป็นฉันฉันโอเค เราบอกกันเสมอนะคะ ฉันโอเคไม่ได้เท่ากับเธอโอเค เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังอ้อมว่าเราแบบมีสิทธิ์ที่จะบอกเขา เพราะว่าหน้าที่ของมนุษย์เราส่วนหนึ่งคือการปกป้องตัวเอง จากการถูกทำร้าย ไม่ว่ากาย หรือว่าใจ ถูกไหมคะ แต่สิ่งหนึ่งในการปกป้องตัวเองหรือป้องกันตัวเองมันไม่ได้แปลว่าเราจะไปตะบันกับเขาด้วยตาต่อตาฟันต่อฟันขนาดนั้นนะสำหรับอ้อมนะ เพราะเมื่อก่อนอ้อมใช้วิธีนั้นน่ะ เอามาสิมาสอยกลับมาสิมาสอยกลับ แล้วได้อะไรนอกจากเราเองที่ร้อนขึ้น และความร้อนของเราจะมากขึ้นและเร็วขึ้นและแรงขึ้น พอโตกลับมาเนี่ย อันนี้เป็นทางหนึ่งนะคะ เสนอแนะว่าจัดการอารมณ์ตัวเองก่อน ว่าให้สงบเท่าที่ไหว และถ้ามีโอกาสค่อยอธิบายและบอกเขาว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย สิ่งที่เขาทำมาเนี่ย มันสำหรับเรามันทำให้เราเป็นทุกข์อะหรือว่ามันก่อให้เกิดความไม่สบายใจ ถ้าเขาไม่ได้ยิน หรือยังได้ยินแต่เขายืนยันที่จะทำก็ห่างออกมาสิ รักษาระยะซึ่งกันและกัน เพราะว่าถ้าใกล้แล้วจะต้องโดนแบบนั้น แต่เพราะว่าหน้าที่เราเราไม่ได้มีหน้าที่ไปจัดการเขา มันต้องจัดการอารมณ์เราก่อน แล้วค่อยชี้แจงเขา ทุกวันนี้ไม่ใช่อ้อมไม่โดนคุณผู้ฟัง อ้อมอาจขออนุญาตเล่านิดเดียวสั้นๆ อ้อมก็โดนส่งข้อความมาล่วงเกินแบบ อย่างไม่คิดไม่ฝันน่ะ โดนเยอะมากคุณผู้ฟัง จนบางวันอ้อมก็ต้องยกหูโทรศัพท์เพื่อไปบอกว่าในสิ่งที่พูดแบบเนี้ยมันเกินไปแล้วนะคะ เกินเส้นเกินความพอดี สิ่งที่ได้คืออ้อมจะได้คำตอบว่าอ้าวไม่รู้ก็พูดเล่นไม่คิดอะไร นี่ไงบางทีคนพูดไม่คิด แต่คนโดนน่ะมักจะคิด เพราะฉะนั้นบางทีเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเราสร้างบาดแผลไว้ให้ใครมากน้อยเท่าไหร่ จนกว่าที่เราจะเป็นคนที่โดนซะเอง ก็เป็นไปได้ แต่บางคนโดนเองก็ยังไม่เข้าใจนะ เพราะว่าโดนแบบหนึ่งแต่ไปทำเขาอีกแบบหนึ่งก็เลยมองอย่างเข้าใจไม่ได้ เอาว่าคนเรามันต้องเมตตากัน แล้วก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองจริงๆ และหยุดคิดว่าเราเป็นบรรทัดฐานของทุกอย่าง การซื่อตรงต่อตัวเอง ไม่ได้เท่ากับการเอาตัวเองเป็น center นะคะคุณผู้ฟัง การเอาตัวเองเป็น center นั่นค่อนข้างเห็นแก่ตัว แต่การซื่อตรงกับตัวเองที่จะเห็นว่าตัวเองเจ็บปวด และมีสิทธิ์ที่จะบอกคนอื่นถึงความเจ็บปวดของเรา มันก็คือการดูแลจิตใจตัวเอง และนี่คือการเมตตาต่อตัวเองที่เราพึงทำได้นะคะ อันนี้มุมของอ้อมนะ
อี เอฟ เอ็ม Fandom.